สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากดาวพฤหัสย้าย นะครับ ก็คือ สามสิบ เมษายนเนี่ย สิ่งร้ายๆเนี่ย มันจะจบที่เดือนพฤษภานี่แหละ นะครับ เพราะว่า ดวงดาวต่างๆ ปัญหาที่คาราคาซังมา ก็จะ จบสิ้น ในเดือนพฤษภาคมนี้ แล้วเราก็จะมา start reset กันใหม่ ในเดือนถัดไป แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสิ่งดีนะ ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลัคนาราศีมิถุนเห็นไหม ดาวเนี่ยเข้าสู่ภพวินาศ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดวง ดาวสิบดวง อยู่ที่ภพวินาศ ห้าดวง ครึ่งหนึ่งนะครับ ที่เหลือโอเค อยู่ในภพสุภะ อยู่ในภพกัมมะ อันนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นดาวบาปเคราะห์ อังคาร ราหู เสาร์เกต พวกนี้เป็นดาวบาปเคราะห์ อยู่ในภพสุภะ อยู่ในภพกัมมะ ให้คุณ แต่ก็ยังถือว่าเหนื่อย ให้คุณแบบเหนื่อย เพราะเป็นดาวบาปเคราะห์ ส่วนดาวสุภเคราะห์ตอนนี้มาตกอยู่ที่ราภพวินาศเนี่ยสามดวงนะครับ สี่โงลักษ์นะ สี่ห้าหกนะ พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยดาวอาทิตย์อีกดวงหนึ่ง ภพวินาศ จริงอยู่ครับ อาจจะหมายความเรื่องของความเสียหาย สิ่งที่มันต้องจบสูญเสีย แต่ มันก็ยังพอมีมุมที่ คิดดีได้ เช่นปัญหาอะไรต่างๆที่มันวุ่นวาย มันจะจบ รีเซ็ตใหม่ ที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จเยอะ สำเร็จสูง มันก็เหมือนหมดรอบอ่ะ มันก็เหมือนหมดรอบ เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายจากภพลาภะเข้าสู่ภพวินาศ แต่จริงๆแล้วคำว่าวินาศไม่เสียหาย มันเป็นจังหวะที่ท่านเนี่ย กำลังจะเริ่มต้นใหม่ กำลังจะต้องเปลี่ยนแปลง เริ่มต้น กับสิ่งใหม่ๆในชีวิต อาจจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่เรียน เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน คำว่าเปลี่ยนแปลงฟังดูไม่ดีครับ แต่มัน ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น มันอาจจะดีขึ้นหรือแย่ลงก็ได้ อ่ะ เรามาวิเคราะห์กัน ทีละดวงทีละดาว เริ่มที่ดาวประจำตัวของท่านครับ ก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธในเดือนพฤษภาคมนี้ย้ายถึงสองจังหวะ วันที่เจ็ดเมษเอ่อพฤษภาคมโคจรเข้าสู่ภพลาภะอ่าอันนี้ยังชื่นใจนะ เจ็ดพฤษภาถึงยี่สิบสี่พฤษภาดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ภพลาภะ ความสำเร็จ อย่างที่บอกแหละความสำเร็จเนี่ย มันมีมาอย่างต่อเนื่อง การที่ดาวพฤหัสอยู่ภพลาภะมันหนึ่งปีเต็มๆตั้งแต่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันเป็นช่วงมันเป็นช่วงโอกาส ในความสำเร็จของชาวลัคนาราศีมิถุน แต่จังหวะที่มันสำเร็จอย่างแท้จริงก็คือการที่ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ในวันที่เจ็ดพฤษภา คือตัวเองเนี่ย ได้รับสิ่งที่ดีๆได้รับเขาเรียกว่าจุดมุ่งหมายที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จหรือชื่นชมกับความสำเร็จนั้น ในช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไป ฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะดูดีเลยทีเดียวแหละพฤหัสคือโอกาส คำว่าโอกาสก็คือหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ส่วนท่านจะคว้าได้หรือคว้าไม่ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ละบุคคล วาสนาแต่ละคนมันไม่เท่ากัน อันนี้เราดูโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนนะ แต่ว่าการที่ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยคือตัวเองก็ไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยอันนี้ชัดเจน ความสำเร็จมันมาแน่ๆนะครับความสำเร็จมันมาแน่ๆก็ถือว่าเป็นการชื่นชม เป็นความยินดีนั่นแหละเพราะว่าตัวท่านเองดาวประจำตัวไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยมันชัดเจนว่าได้ลาภได้รับความสำเร็จตัวเองไปหา นะครับตัวเองไปหา พอวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมดาวพุธดาวประจำตัวของท่านเข้าสู่ภพวินาศ วินาศก็แปลว่า เสียหายก็ได้ แปลว่าหลบซ่อน ความลับ ซ่อนเร้น สนับสนุน ฉะนั้น การที่ดาวอยู่ในภพวินาศเยอะๆแบบนี้ ผมมองว่า มันเป็นจังหวะของการรีเซ็ตเริ่มต้น การที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต โดยที่ท่านเอาเดือนพฤษภาคมเป็นหมุดหมาย มันเป็นช่วงเดือนที่ ตัวท่านเองอาจจะต้องวางแผน อย่างรอบคอบ ดูทิศทางดูท่าที ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อย ก่อนที่จะลุยไปข้างหน้า พูดง่ายๆว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการตั้งหลัก การที่ดาวอยู่ภพวินาศเยอะๆแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเสียหายเสมอไปนะครับ มันแปลว่าเนี่ยมีคนมาสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง มีคนเข้ามา เขาเรียกว่าประชุมวางแผน หนุนหลัง โดยที่ดาวตัวเองก็เข้าไปอยู่ร่วมด้วย ปลายเดือน คือวันที่ยี่สิบห้า เนี่ยจังหวะเนี้ย จังหวะจังหวะเนี้ยโอเคสำเร็จ สำเร็จ ดี พอยี่สิบห้าพฤษภาเข้าไปสู่ภพวินาศมันแปลว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้ววางแผนแล้ว เช่นอาจจะได้ตำแหน่งเลื่อนขั้น อาจจะได้รับมอบหมายภารกิจได้โอกาส อะไรต่างๆแต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง มันก็มีทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้าย ข่าวดีคือได้รับความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ข่าวร้ายก็คือมันต้องย้าย <laughs> ใครที่เป็นข้าราชการอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้หรอกแต่ถ้าถ้าเป็นเอกชนอะไรลักษณะแบบนี้นะ อาจจะให้ไปดูสาขานู้นให้ไปดูแลสาขานี้ต่างจังหวัดอะไรลักษณะแบบนี้หรือว่าท่านอาจจะต้องเดินทางบ่อยหน่อย อาจจะเลื่อนจากที่ประจำอยู่ร้านร้านนี้สาขานี้ท่านอาจจะต้องขึ้นไปในระดับที่เป็นแอเรียคือดูแลหลายสาขามากขึ้นและงานของท่าน การที่ดาวเข้าไปอยู่ในภพวินาศเยอะๆเนี่ยมันลักษณะเราชีวิตของท่านเนี่ยกำลังจะไปอยู่ในโหมดของการเป็นผู้สนับสนุนหรือการเป็นเบื้องหลัง ให้มองมุมนี้ ทำอะไรอย่าให้มันโดดเด่นอย่าเอาหน้าไปรับเหมือนเดิม ให้เริ่มอยู่ข้างหลังเป็นผู้สนับสนุนให้คนอื่นเขาออกหน้า บางท่าน โดยตัวเนื้องานมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้น แต่ลักษณะงานไปอยู่เป็นข้างหลังไปอยู่เป็นแบ็คไปอยู่เป็นฝ่ายวางแผน ไม่ใช่พวกออกหน้าแล้ว เข้าใจไหม แต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่มีจังหวะนี้ก็พยายาม พยายามที่จะทำงานในลักษณะของการ อยู่ข้างหลังอย่าไปออกหน้ามาก จะมีผลเสียหายมากกว่า นะครับ ถัดมาคือดาวพระอาทิตย์ จริงๆแล้วดาวพระอาทิตย์เจอดาวพฤหัสเนี่ยอันนี้ดีนะ ดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แปลว่าเดินทาง พี่น้องสังคมเพื่อนฝูง วินาศก็แปลว่าไกล เดินทางไกลเห็นไหมชีวิตมันมีการเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการที่ไปควบคุมดูแล งานลับ เป็นภารกิจลับที่ท่านจะต้องไปนู่นไปนี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน แต่ดาวอาทิตย์เจอดาวพฤหัสอย่างน้อยเขาเป็นคู่มิตรกันเมื่อเป็นมิตรก็ชื่นชอบบ่มีโทษแถลงพันฉะนั้นในภพวินาศนี้ ผมมองว่าไม่เสียหาย เพราะมีดาวคู่มิตรเข้ามาอยู่ มันแปลว่ามีคู่มิตรมาสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง อาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับ ตรงนี้ผมมองว่าพลิกเลยนะผมมองไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเนี่ย ลัคนาราศีมิถุนเนี่ยมันแย่โดยหลักการ โดยพื้นฐาน ก็ต้องบอกว่าแย่เพราะดาวเข้าภพวินาศเยอะๆอย่างเงี้ยมันมันวินาศมันแปลว่าเสียหายมันแปลว่าสูญหาย วินาศคือไปไกลอ่ะพินาศอ่ะเข้าใจไหม แต่อีกความหมายหนึ่งมันห้าสิบห้าสิบ มันมันแปลว่า เบื้องหลังสนับสนุน เป็นแบ็ค เป็นการวางแผน อะไรที่เป็นลับๆเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ สองความหมายแบบนี้จะทายยังไงอ่ะ อาจารย์จะอวยหรืออาจารย์จะถล่มใช่ไหม ดูที่ดาวครับหนึ่ง มันเป็นดาวสุภเคราะห์ เมื่อเป็นดาวสุภเคราะห์เนี่ยไม่ว่าจะให้คุณหรือให้โทษก็ให้แบบนิ่มนวลค่อยเป็นค่อยไป ต่อให้มันเกิดเรื่องร้ายในดวงชะตา มันก็จะค่อยๆซึมๆทำให้ท่านเนี่ยรู้ตัว ดัดแปลงแก้ไข ในปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เรียกว่าถ้าโชคร้ายก็เบาๆเบาๆนุ่มๆไม่ถึงขั้นแบบ หนักหนาสาหัสจนรับไม่ได้ ในกรณีที่ร้ายนะ แต่ในกรณีที่ดีมีไหมมีสิครับ ก็อย่างที่บอกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยได้คู่มิตรมาสนับสนุนอยู่ข้างหลัง แสดงว่าชีวิตดวงชะตาก็ไม่ได้ทอดทิ้งท่านนักหรอกชาวลัคนาราศีมิถุน อย่างที่บอกถ้าตีความแบบ ให้ดีเลยก็คือเออตัวท่านเนี่ยดีขึ้น หน้าที่การงานดีขึ้นอะไรดีขึ้นเพียงแต่ว่า มันต้องไปอยู่ข้างหลัง เป็นงานแบบลับๆและเป็นงานที่คอยสนับสนุนและเป็นคนให้คำปรึกษาและไม่ใช่ ไม่ใช่คนปฏิบัติหน้างานแล้ว เป็นลักษณะแบบนี้ อาทิตย์ย้ายเข้ามาสิบสี่พฤษภาอันนี้ดีนะบอกไว้ก่อนเพราะมันเป็นคู่มิตรกันสวยงามตามท้องเรื่อง นะครับมีเกณฑ์การเดินทาง เนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางเปลี่ยนแปลง หลายคนอาจจะอาจจะย้ายเลยแหละย้ายที่ย้ายทางย้ายสาขาย้ายที่อยู่ย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน แต่บางคนอาจจะเป็นลักษณะของเดินทางไปกลับ เช่นท่านอาจจะต้องเดินสาย ไปดูงานของบริษัทในสาขาต่างจังหวัดต่างประเทศเป็นไปได้หมด แต่ทิศทางไปในทางที่ดีอันเนื่องจากดาวคู่มิตรมาอยู่ด้วยกันและเป็นคู่มิตรใหญ่ ส่งเสริมดวงชะตาฉะนั้นเมื่อเป็นคู่มิตรแล้วเนี่ยจากคำว่าเสียหายมันกลายเป็นสนับสนุนครับ และตัวจบที่ผมยืนยันว่ามันดีแน่นั่นก็คือดาวศุกร์ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภบ้านตัวเอง พอพบวินาศเป็นเกษตร วินาศแปลว่าเสียหายใช่ไหมความเสียหายจบ วินาศอาจจะแปลว่าสนับสนุนการสนับสนุนชัดเจนขึ้น เพราะมันเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งหมด กลับมาตรงนี้เห็นไหม อาทิตย์พฤหัสนั้นคู่มิตร อาทิตย์ศุกร์ คู่สมพล พุธกับศุกร์ซึ่งดาวพุธคือดาวประจำตัวของท่าน ศุกร์ เป็นดาวเจ้าเรือน พุธศุกร์ เป็นคู่ธาตุน้ำ อยู่ในราศีธาตุดินน้ำกับดินมันจะส่งเสริม ฉะนั้นไม่ต้องกลัว ผมมองว่าเกินครึ่ง คนที่ลัคนาราศีมิถุนที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะมีร้อยคนอ่ะ เกินห้าสิบคนคือเกินครึ่ง ทิศทางดวงดีครับ ดีครับลักษณะแบบนี้คือดี วินาศวินาศแปลว่ามันจบจบอ่ะโอเคปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังเนี่ย เหมือนจะดีแต่เหนื่อย เหมือนจะดีแต่มันก็ลำบากเหมือนจะดีแล้วมันต้องแลกกับอะไรบางอย่างที่ ในความรู้สึกในใจเราไม่คุ้มอ่ะ พอเดือนพฤษภาเนี่ย มันเหมือนก็มันเหมือนกับต้องจบอะ จบ คือตัดใจเปลี่ยนแปลง บางทีงานอาจจะรู้สึกเออได้เงินเยอะได้ดีได้โอกาสดีแต่ก็อึดอัดคับข้องใจมีปัญหากับคนนั้นคนนี้ พฤษภาเนี่ยมันคือมันจะจบเลยมันจะเคลียร์เลย อาจจะหมายถึงโอเคท่านอาจจะต้องตกงานออกจากงานหรือเปลี่ยนแปลงในการทำงานมีความเป็นไปได้ แต่ไม่ได้ร้ายไม่ได้รุนแรงถึงขั้นแบบโอ้โห บอกว่าเนี่ยวินาศตั้งห้าดวงเนี่ยดาวตกภพวินาศตั้งห้าดวงเนี่ยแปลว่าจบแล้วชีวิตเสียหายไม่ใช่ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วทิศทางไปในทางที่ดีเพราะ เป็นดาวศุภเคราะห์ถึงสามดวงครับ ดาวศุภเคราะห์ให้คุณหรือให้โทษก็จะให้แบบผู้ดี นิ่มนวลเข้าใจไหม ต่อให้มาร้าย ผู้ดีเวลาด่าเขาด่าไง เขาก็ด่าแบบนิ่มนวลเขาไม่ได้เขาไม่ได้ปากเสียเทเสียพูดคำหยาบคายใส่ถูกไหม เออเขาอาจจะว่าแต่เขาก็ว่าแบบผู้ดีนิ่มนวลก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละแต่ผมมองนะผมอย่างที่บอกอะผมกล้ารับประกันเลยว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนน่ะเกินครึ่ง ที่ดวงจะดีมากกว่าเสีย มันมีบางคนนั่นแหละ ที่ดวงแบบโอ้โห ไม่ขึ้นเลยอ่ะลุ้นไม่ขึ้นเลยอ่ะเสียหายจริงๆตามตามเกณฑ์ตามหลักเกณฑ์ภพวินาศ แต่โดยทั่วไปผมมองว่าส่วนใหญ่ ดีครับ แบบเนี้ยถือว่าดี เพราะเป็นดาวศุภเคราะห์ และเดี๋ยว ดาวพวกนี้มันอยู่แค่เดือนเดียวอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในราศีพฤษภเดือนเดียว เดี๋ยวเขาก็ย้าย เดี๋ยวเขาก็ย้ายมาสู่ตัวท่านแล้วมันนั่นแหละมิถุนาก็จะเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องตกอกตกใจนะจ๊ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเพียงแต่ว่าเดือนนี้มันเป็นอะไรที่อ่ะจบทุกอย่างอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีรีเซ็ตใหม่ พฤษภาอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่ หยุดนิ่ง ดูท่าทีดูทิศทางดูความเป็นไป พูดตรงๆนะจะบอกจะจะอวยให้แบบดีโอ้ยดวงดีมีเงินมัน มันไม่ได้หรอกดาวมันไม่ได้บอกอย่างนั้นผมก็บอกอย่างนั้นไม่ได้ ส่วนจะให้ทายแบบร้ายๆโอ้ยมิถุนไม่ต้องลุ้นอะไรหรอกชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีแล้วไม่ใช่ ผมมองแบบเป็นกลางๆมองว่าเฮ้ยไอ้จบอะมันคือจบ ฉะนั้น ไอ้ปัญหาที่มันจบเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ได้ครับ แต่จบแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ถูกไหม บางคนเรื่องไม่ดีที่ผ่านมา จบไปในเดือนนี้อ้าวดีใจบางคนบอกโอ้ชีวิตฉันดีมาตลอดเลยปีหกหก แล้วมันจะจบแล้วใช่ไหม มันจบแป๊บเดียว เดี๋ยวมันเริ่มต้นใหม่ มันเป็นลักษณะแบบนี้ งั้นชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ใครที่แบบเออยังมีกำลังใจดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยให้มองโลกในแง่ดีไว้ อะไรที่มันจะสูญเสียอะไรที่มันจะจบไปหรืออะไรที่มันต้องเริ่มต้นใหม่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ขอให้คิดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนั้นดีเสมอ เราพลาดสิ่งนี้ไปเดี๋ยวสิ่งใหม่ก็เข้ามาให้คิดแบบนี้ ส่วนใครที่ดวงแย่มาตลอดเลยนะปีที่แล้วนะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้อันนี้ก็ถือว่าดีมันก็จะชดเชยกันไปเข้าใจไหม มันก็คือจบแล้วเรื่องไม่ดีที่เกิดมาตั้งแต่ปีหกหกอ่ะมันจะจบณเดือนนี้แล้วแหละ แล้วเราก็รีเซ็ตแล้วเริ่มต้นใหม่ คือมิถุนสรุปเปลี่ยนแปลงแน่เพียงแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ท่านควรจะ รีเซ็ต ท่านควรจะ หยุดพักดูท่าที อย่าเพิ่งรีบผลีผลามทำอะไรประเภทแบบเฮ้ย ล้มไม่ได้ล้มแล้วต้องรีบลุกอะไรลักษณะแบบนี้ ลุกได้ครับแต่อาจจะต้องดูซ้ายดูขวาดูทิศทางข้างหน้าดูข้างหลังสิไม่ใช่เรากำลังจะลุกปุ๊บมีคนมาถีบซ้ำอย่างเงี้ยไม่เอานะใช่ไหมมันมันต้องเขาเรียกว่ามีสติหน่อย ดวงไม่ได้แย่ แต่ต้องมีสติในการ ตั้งมั่นวางแผนเดือนหน้าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวมันจะเริ่มต้นใหม่เพียงแต่ว่าการตัดสินใจในเดือนนี้มันสำคัญ มันสำคัญที่ว่าเราจะไปในทิศทางไหนชีวิตของเรา เลือกให้ถูกเลือกให้ดีและเดี๋ยวมันก็จะลุยต่อไป มิถุนเนี่ยผมบอกเลยว่าคิด เขาเรียกว่า เตรียมพร้อมไว้ เพราะดวงของท่านจะดีไปอีกหลายปีแต่เดือนนี้พฤษภาคมนี้และปีนี้ มันมีการทิศทางที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ในในรอบของปีอ่ะ ท่านไปติดตามคลิปดาวพฤหัสย้ายนะ เพราะว่าผมทายไว้เนี่ยผมทายไว้เรียกว่า หลายเดือนเลยแหละ ในการที่ดาวพฤหัสย้ายแล้วจะมีผลต่อดวงชะตาตอนไหนเนี่ย ไปดูได้ ส่วนพฤษภาเนี้ยมันชัดเจน งานงานก็เนี่ยงานก็ยังหนักอยู่เพราะภพกรรมะมีทั้งดาวราหูมีทั้งดาว อังคารเนี่ยซึ่งเป็นคู่ธาตุลม ลมคือไม่แน่นอนมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอเข้าใจไหม แต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยอย่างน้อยดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เดี๋ยวเดือนหน้ามิถุนาเนี่ยเขาก็จะย้ายเข้ามาสู่ราศีท่านซึ่งพอย้ายปุ๊บดวงเปลี่ยนพลิกอีกรอบเลย นะเพียงแต่เดือนนี้ก็ต้องยอมรับครับมันตกภพวินาศทั้งหมด วินาศแปลว่ามันจบไปวินาศมันแปลว่าเสียหายวินาศแปลว่าสนับสนุน วินาศแปลว่าความลับเบื้องหลังการวางแผน ผมถึงได้บอกว่าเดือนนี้มันมันต้องแบบช้าๆใจเย็นๆดูทิศทางให้ดีมีการเปลี่ยนแปลงก็อย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ามันไม่จำเป็น อย่าเพิ่งตัดสินใจตกปากรับคำใคร เช่นมีโอกาสเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยบริษัทใหม่ติดต่อเข้ามาไอ้บริษัทเก่าฉันก็เบื่อเต็มทนแล้วจะออกดีไหมไอ้อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าแบบภายในเดือนพฤษภา รอได้ก็อยากให้รอไปก่อน แต่ถ้ามันจำเป็นอ่ะ บางคนดวงมันบังคับอ่ะ คุณต้องตัดสินใจภายในวันนี้ นะคุณต้องลาออกเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมารับแล้วถ้าเกิดกูลาออกไปมึงไม่มารับเนี่ยเป็นกูซวยอีกใช่ไหมมิถุนเนี่ยมันจะเป็นช่วงจังหวะอย่างนี้แหละครับที่ที่ต้องระมัดระวังนะ ฉะนั้น ผมก็ไม่อยากจะตัดสินใจแทน แต่ถ้าเกิดรอได้ผมอยากให้ผ่านเดือนพฤษภาคมไปก่อน ค่อยตัดสินใจ งั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการหยุด หยุดไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำอะไรนะแต่เป็นการหยุดตั้งหลักดูทิศทางถ้าชีวิตท่านมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าชีวิตท่านไม่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เดือนนี้ก็จะสบายๆหน่อยมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ย ไม่ต้องออกหน้าละไปอยู่เบื้องหลังอะไรลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กันไม่ว่าจะดีจะร้ายก็มาดูคลิปของเราเราก็จะมีคำแนะนำตามหลักโหราศาสตร์เนาะ การที่ดวงดาวมันเปลี่ยนเคลื่อนย้ายเนี่ย เราไม่ได้ไปจุดธูปไหว้ มูพิธีกรรมอะไร เราเอานิสัยดาวมาใช้ แล้วปรับเปลี่ยนให้ นิสัยเรากับนิสัยดาวมันไปด้วยกันได้ แค่นั้นเองครับ ฉะนั้นดวงชะตาเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลัคนาราศีมิถุนหลังดาวพฤหัสย้ายนะครับสิ่งร้ายๆจบที่เดือนนี้แหละครับ แล้วสตาร์ทใหม่เดือนหน้าเดือนนี้พักผ่อนหย่อนใจเอารูปทะเลขึ้นมาให้ ก็นะ คิดมากไปเที่ยว <laughs> เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนให้สบายใจมิถุนาเนี่ยนะถึงจะมีเขาเรียกว่า สตาร์ทในการเริ่มต้นใหม่ที่ดีครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคือยังไงก็ขอให้เฮงปังรวยทุกท่านครับคลิปนี้สวัสดีครับ